อ่าครับ สวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ วันนี้อ่า จะมาเปิดแบ่งนะครับ นกฝึกต่อนะครับ อ่าของดีผมตัวนี้ผมต่อได้กับมือนะครับ เอา เก็บไว้ให้ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้อายุได้แล้วขึ้นแล้วนะครับ ก็เลย อ่า เปิดแบ่งนะครับ เพิ่งมีเวลาว่างครับ <laughs> บางท่านก็โทรมาถามว่าไม่ไม่ลงคลิปนะครับ นี่ก็มีเวลานิดหน่อยก็จะ มา ถ่ายคลิปนกลงแบ่งครับ มีตัวเดียวนะครับนี่ครับสร้อยออกพวงมาลัยด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นนกสายภูเขา อ่านะครับ สายภูเขาเทนะครับ ตัวนี้โทนแดง แดงอิฐแดงแกมส้มนะครับ ดูครับ ดูคามครับ อ่าลงมาขาเลยนะครับ คาม อืมนี่ครับ ของดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ สร้อยคอครับ มีขนหนวดแมวเต็มเลยนะครับ ดูในคลิปอาจจะไม่เห็นนะครับ นกตัวนี้เป็นนก สองห้อยนะครับ นานๆจะมีห้อยนะครับ ตอนต่อได้ไม้แรกจะเป็นสองห้อย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นกุกเดียว <laughs> ตามอารมณ์ครับ เสียงเล็กปีนกลางจัดๆนะครับ คู สับทีๆนะครับ นี่ครับดูหัวปีกขาว อ่าสนับปีกแน่นดีนะครับ นกปีกว่าๆนะครับ นกสีแดงแกมส้มนะครับ อนาคตเก่งแน่นอนครับ ผมว่าหมานด้วยนะครับ นกตัวนี้ นี่ครับดูคามครับ คามเข้มๆตูดเหลืองๆนะครับ หางปุ้นๆนี้ครับ <laughs> สายภูเขาแต่นิ่งแล้วนะครับนก อ่าขนมันแผบละ ท่านใดสนใจนะครับ นกฝึกนะครับ ที่โทรมาถามกันนะครับ บางท่านไม่ทันนะครับ ตัวนี้ผมก็ เป็นเฉลยที่ผมต่อได้เองแล้วคัดไว้นะครับ เอาไว้แบ่งโดยเฉพาะนะครับ นี่นะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่มากครับ แต่ สวยครับ จัดนะครับตัวนี้ ในสนใจโทรเลยนะครับ อ่าท่านในไวก็คือได้ไปนะครับ เบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าปิดก็คือปิดการแบ่งครับ เบอร์โทรผมก็จะลบออกนะครับ เป็นที่เข้าใจกันนะครับผม บางท่านถามว่าลงคลิปทำไมไม่ลงเบอร์โทรนะครับ เพราะว่าผมปิดไปแล้วผมก็เลย แก้ไขใหม่นะครับ เป็นปิดการแบ่งนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ บางท่านไม่เข้าใจ ดูครับ นี่นะครับ สับทิทีนะครับ นกปีกว่าๆครับ พร้อมฝึกแล้วครับท่านใน มีเวลาว่างก็จัดได้เลยสนใจนะครับ นกสายภูเขานะครับ ตัวนี้เป็นนกติดพะเนียดผมเองนะครับ ผมคัดไว้ครับ เอาไว้ให้ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูขามตูดครับ ขามนี่ปกหัวเข่าเลยนะครับ ปกข้อขาเลยดูครับ อ่านี่ลายคอก็เป็น พวงพวงเป็นพวงนะครับคารมก็ยังไม่ปล่อยมากครับแต่อยู่ป่ามีครับ ตัวนี้ ครับต้องรอนกเข้านั่นนะครับ จะมี อ่าท่านไหนสนใจเอาไปฝึกได้นะครับ ราคา โทรมาสอบถามเองนะครับ ไม่แรงมากครับตัวนี้ พร้อมจัดส่งนะครับ มีตัวเดียว <laughs> คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากนะครับ ท่านไหนสนใจก็โทรเลยนะครับ ครูก็เสียงก็ตามคลิปต้นคลิปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ อ่า จะขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ ผมยังไม่ค่อยมีเวลาเลยครับ อ่าบางท่านก็คิดถึงโทรมาหาอยู่นะครับ บางทีผมก็ไม่ได้รับสายนะครับ อ่านี่ผมก็ มีเวลาก็เลยมาลงแบ่งให้ครับ นกไม่พอกันนะครับ <laughs> อ่านี่นะครับ นี่ครับ ปีกกระชิดดีนะครับ ดูครับ ดูลายครับ ทรงปีกล้วยนะครับนก ตัวเล็กแต่สวยตัวนี้นะครับ คามดีด้วยนะครับดูดูดูครับ หัวปีกขาวใครชอบสไตล์นี้ก็จัดได้เลยนะครับอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ